จองวัคซีน Moderna โรงพยาบาลที่เปิดจองมีค่าใช้จ่ายหรือไม่ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง TOUKEN SOGOOD นะฮะ ช่องที่มีสาระดีๆเอามาฝากพี่น้องทุกท่านเลยนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ ไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะสำหรับคนที่จองวัคซีนทางเลือกนะครับ องค์การอาหารและยาขึ้นทะเบียนวัคซีน Moderna ในตำรับยาแผนปัจจุบัน ใช้ชื่อยา Moderna วัคซีนโควิด -19 นะฮะ ประเภทยาควบคุมพิเศษ นำเข้าโดยบริษัทชิวลิกฟาร์มาจำกัดในวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ที่ผ่านมานี่เอง และเริ่มมีโรงพยาบาลเอกชน เตรียมเปิดจองวัคซีน Moderna แล้วนะครับ วัคซีน Moderna เป็นวัคซีนโควิด -19 ประเภท mRNA ลักษณะยาน้ำยากระจายตัว สีขาวออกสีเหลืองอ่อน รูปแบบยานะฮะ วิธีการฉีด 2 เข็ม ห่างกัน 4 สัปดาห์นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะฮะ ข้อมูลสำรวจเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 64 นะครับ จองวัคซีน Moderna ได้ที่โรงพยาบาลใดบ้าง 1. โรงพยาบาลกรุงเทพและในเครือ BDMS เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่คาดว่าจะเปิดจองวัคซีน Moderna แต่ทางโรงพยาบาลชี้แจงว่ายังไม่เปิดจองในขณะนี้นะฮะ 2. โรงพยาบาลวิภาวดี ยังไม่เปิดจองวัคซีนเช่นกันนะฮะ ประกาศเตรียมความพร้อม เพื่อนำเข้าเดือนตุลาคม 64 นี้เท่านั้นเอง 3. โรงพยาบาลวิมุตติเปิดให้จองลงทะเบียนวัคซีนทางเลือกโควิด -19 แล้วเป็นลักษณะแบบฟอร์มนะฮะ แสดงความประสงค์แสดงเจตจำนงลงทะเบียนวัคซีน เป็นทางเลือก ปิดลงทะเบียนแล้วเช่นกันนะครับ แล้วจะบอกมาทำไมฮะ ส่วนเครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เปิดให้ลงทะเบียนแบบสำรวจความต้องการฉีดวัคซีนทางเลือกกับโรงพยาบาลในเครือเช่นกัน โรงพยาบาลอินทรารัตน์เปิดให้ลงทะเบียนแบบสอบถามความต้องการรับวัคซีนทางเลือก Moderna ปิดลงทะเบียนแล้ว โรงพยาบาลบางโพเปิดให้ลงทะเบียนแบบสอบถามความต้องการรับวัคซีนทางเลือกโควิด -19 แต่ไม่ได้แจ้งยี่ห้อว่าเป็นวัคซีน Moderna และไม่มีบริการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายก่อน ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามกับทางโรงพยาบาลเองนะครับ โรงพยาบาลธนบุรีและโรงพยาบาลในเครือเปิดให้ลงทะเบียนแสดงความสนใจวัคซีน Moderna ผ่านช่องทาง LINE นะฮะ สรุปข้อมูลจองวัคซีน Moderna ในช่วงนี้เป็นการจองคิวเฉยๆนะครับ และเป็นวิธีลงทะเบียนแสดงความสนใจเท่านั้น ยังไม่มีโรงพยาบาลใดยืนยันว่าท่านที่ลงทะเบียนจะได้ฉีดวัคซีน Moderna และไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการนะฮะ ส่วนค่าวัคซีน Moderna ที่จะฉีดกัน 2 เข็มนะฮะ คาดว่า 2,000 บาทถึง 3,000 บาท แต่ล่าสุดนะฮะที่ผมได้ข่าวมาก็ 2 เข็มจะตกประมาณอยู่ที่ 3,800 ซึ่งตอนนี้เขาบอกเขาเคาะนะฮะ 3,800 2 เข็มนะฮะ ปัจจุบันยังไม่มีโรงพยาบาลใดเปิดตัวราคาค่าใช้จ่าย แต่ตอนนี้เปิดแล้วนะฮะสำหรับวัคซีนทางเลือกคาดว่าจะได้รับวัคซีนเดือนตุลาคม 2564 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นราคาเก่านะฮะ รวมค่าบริการโรงพยาบาล ค่าบริการทางการแพทย์ นะฮะ ค่าแพทย์จะขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวัคซีนทางเลือกที่กำลังเปิดให้จองและรับลงทะเบียนกันอยู่ณขณะนี้จริงๆ ก็แค่อยากดูกระแสว่ามีความต้องการขนาดไหน ถ้าต้องการเยอะโรงพยาบาลก็จะหาวิธี ที่จะเอาวัคซีนเข้ามานะฮะ ก็ ให้ทุกคนกรอกแบบสอบถามว่ายินยอมที่จะเสียเงินซื้อวัคซีนไหม ถ้ายินยอมเยอะโรงพยาบาลก็สนใจนะฮะที่จะนำเข้ามานั่นเองนะฮะ ก็เป็นทางเลือกที่ให้เราเลือกกันนะฮะ ก็ดีฮะ เป็นหลายๆทางเลือกนะครับ ก็หวังว่าโควิดจะหายเร็วไวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ